สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยพร้อมกันนะครับกับทางด้านของคุณวรุษรุ่งขำครับนักวิเคราะห์จากบริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures ครับคุณวรุษสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณภัทรดลครับ
ครับคุณวรุษครับเราเห็นทองคำนะครับจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราเห็นได้ว่ามีการสัปดาห์ที่แล้วปลายๆเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญแต่ล่าสุดก่อนที่จะเข้าช่วงบ่ายวันนี้มีแรงขายออกมาเล็กน้อยนะครับหลุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญครับคุณวรุษตรงนี้เป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าแล้วก็ขึ้นบ่ายวันนี้ประเมินไงดีครับ
ครับ ในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าทางคุณภัทรดลเห็นจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการทำระดับสูงสุดหรือว่าทำนิวไฮใหม่เกือบทุกวันนะครับ ตรงนี้ตลาดรับข่าวนะครับ ว่าในส่วนของตัวมาตรการ คิว อี เนี่ยอาจจะถูกชะลอออกไปนะครับ อย่างน้อยอาจจะเป็นสิ้นปี หรือว่าอย่างมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงการประชุมของเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้ราคาทองคำมีการขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยพอใกล้ๆวันที่ตัวธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจะมีการประชุมกันนะครับ ส่งผลให้ราคาทองคำ มีการชะลอตัวในส่วนของการขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมานะครับ ซึ่งตลาดเนี่ยยังคงจับตาดูในส่วนของการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันอังคารและก็วันพุธ ซึ่งจะทราบผลจริงๆเนี่ยก็คือประมาณคืนวันพุธประมาณตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ
อืมครับมองแบบนี้ก็คือกรอบช่วงนี้ก็น่าจะเป็นไซด์เวย์ในกรอบแคบๆนะครับคุณวรุษ
ใช่ครับ อาจจะเป็นในส่วนของลักษณะของการเคลื่อนไหวที่ทางเป็น sideway up นะครับ เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ซึ่งการขยับขึ้นเนี่ยอาจจะขยับขึ้นได้ไม่มากเท่าเท่ากับช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืมครับ
ในส่วนของกรอบแนวรับแนวต้านเนี่ยทาง วาย แอล จี ประเมินในส่วนของกรอบแนวรับแนวต้านระยะสั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับโซนด้านล่างเนี่ยประเมินไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนกรอบราคาด้านบนเนี่ยประเมินไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ นักลงทุนระยะสั้นสามารถเข้ามาซื้อขายตามกรอบดังกล่าวได้นะครับ แต่ในส่วนของแนวรับแนวต้านระดับสัปดาห์เนี่ยยังประเมินในส่วนของกรอบด้านล่างเนี่ยไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แล้วก็กรอบด้านบนเนี่ยบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ครับคุณวรุษครับทางด้านของคุณผู้ชมหลายๆท่านเชื่อว่าหากเราติดตามกันในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วาย แอล จี ประเมินถึงแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้เข้าไปเปิด long position เรียบร้อยแล้วนะครับกับ gap ที่ขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญใกล้ๆตรงนี้นี่คุณผู้ชมที่ถือมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วถึงเวลาในการปิดสถานะลดความเสี่ยงและทำกำไรออกไปไหมครับ
ครับในในส่วนของการทำกำไรนะครับ ให้จับตาดูก่อนว่าราคาเนี่ยมีการทำระดับสูงสุดใหม่หรือเปล่า ถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้าถึงหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ยอาจจะเป็นจุดในส่วนของการปิดสถานะทำกำไรถ้าราคายังยืนไม่อยู่นะครับ แต่ในส่วนของการย่อตัวลงมาเนี่ยถ้ามีการซื้อเอาไว้ที่ต้นทุนต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตรงนี้ไม่เป็นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ถ้าราคายืนอยู่การขยับขึ้นยังมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่อนะครับ แต่ว่าในส่วนของปัจจัยอีกตัวหนึ่งที่ต้องจับตาดูนะครับนอกเหนือจากทางฝั่งสหรัฐแล้วอาจจะเป็นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยของจีนนะครับซึ่งจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีการเติบโตหรือขยายตัวขึ้นนะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็เลยเริ่มที่มีการชะลอในส่วนของการอัดฉีดสภาพคล่องพอสภาพคล่องในระบบหายไปเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเลยกลายมาเป็นปัจจัยรุกในระยะสั้นต่อราคาต่อราคาทองคำนะครับ
อืมครับก็ต้องจับตาด้วยนะครับคุณรุตทางด้านของ
ครับ
เซ็ต ห้าสิบ ครับวันนี้ประเมินยังไงดีครับเช้าวันนี้สัญญาณขึ้นมาก็จริงแต่ volume ไม่เยอะเลยนะครับตรงนี้ทางด้านของ YLG ประเมินยังไงดีครับ
ครับในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ถ้าเป็นตัว Series Z นะครับยังมองว่าตัวดัชนีอาจจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับ ตลาดเนี่ยมีการขยับขึ้นในช่วงเช้าแล้วก็ปิดตัวในแดนบวกนะครับเนื่องจากรับในส่วนของการคาดการณ์ว่าตัว คิว อี จะยังจะยังอยู่นะครับแต่ว่าปัจจัยภายในประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องพรบนิรโทษกรรมหรือว่าการพิจารณาของศาลโลกของเขาพระวิหารประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจที่ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยมีการประกาศ จี ดี พี ที่ชะลอตัวลงนะครับตรงนี้ยังเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของทิศทางดัชนีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยประเมินในส่วนของด้านบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสิบแปด จุดถ้าผ่านไปได้เนี่ยคิดว่าน่าจะขยับได้แค่เพียง หนึ่งพันยี่สิบห้า จุดนะครับแต่ในส่วนของกรอบด้านล่างเนี่ยประเมินเอาไว้ต่ำนิดนึงที่บริเวณระดับ เก้าร้อยเก้าสิบถึงเก้าร้อยแปดสิบ จุดครับ
ครับผมได้ครับคุณวรุณนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับและนี่คือมุมมองที่นำมาฝากกันนะครับเช่นเคยจากการประเมินของ YLG ต้นสัปดาห์แบบนี้นะครับวันนี้ครับทางด้านของแนวรับแนวต้านลงทุนตามกรอบนะครับเพราะช่วงนี้ YLG ประเมินว่าก่อนที่จะวันพุธนี้นะครับที่เราจะได้ทราบผลอย่างเป็นทางการการเกี่ยวกับการประชุมรอบที่ผ่านมาของเฟดนะครับในด้านของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่จะมีการแจ้งให้ทราบประมาณตีหนึ่งวันพุธนี้นะครับกรอบการเคลื่อนไหวน่าจะยังคงเป็นไซด์เวย์อยู่ในกรอบแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญและสำหรับคุณผู้ชมที่มีการเปิดไว้นะครับต้นทุน long position ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญนะครับหากราคายังคงสามารถทำ new high อย่างต่อเนื่องก็อาจจะลุ้นไปทำกำไรที่ new high ใหม่นะครับแต่หากไม่สามารถยืนอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เหรียญก็อาจจะพิจารณาปิดสถานะบางส่วนนะครับก็ติดตามความคืบหน้าไม่ว่าจะเป็นประเด็นจากสหรัฐหรือว่าประเด็นของสภาพคล่องของจีนเพราะว่าจะส่งผลกับทองคำอย่างมีนัยสำคัญนะครับนี่คือภาพรวมที่เรานำมาฝากกันผ่านทางช่วง Gold Outlook นะครับทางด้านของสัญญาณเทคนิคเองวันนี้ปริมาณการซื้อขายเบาบางจริงๆนะครับนานๆจะได้เห็นต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทตรงนี้นัยสำคัญมีอะไรหรือไม่มาติดตามพร้อมกันผ่านทางช่วงปรับสัญญาณเทคนิคครับ